โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอากาน้ำร้อนนี้เราเปลี่ยนจากกล่องไฟวงกลางนะครับ มาเป็นกล่องไฟวงรี สวัสดีครับวันนี้พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ช่องหนุ่มลำปาง Channel นะครับวันนี้เราก็จะพาเที่ยวป่าอีกเช่นเคยนะครับ ตรงนี้ก็
Okay.
ถ้าสถานที่ตรงนี้นะครับ ทุกคนคุ้นเคยก็จะรู้นะครับ คนในพื้นที่ก็จะรู้นะครับว่าเป็นตรงไหนนะครับ ก็อยู่ในเขตอำเภอเสริมงามนี่เลยครับ สถานที่ก็จะเป็นจุดเป็นสามแยกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งนี้เลยครับ ไปกับท่านพจน์นะครับโอเค
Okay.
เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งนี้ ก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอข้างหน้าเลยครับไปครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางนะครับ ตอนนี้รถเราก็ ลำบากมากนะครับโอเค ตอนนี้ ท่านพจน์กำลังเอาขึ้นมานะครับ เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะนะครับ ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะทุกคน เดี๋ยวก็จะขับไปต่อตอนนี้พักรถแป๊บหนึ่งนะครับ นะบรรยากาศ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศที่สวยงามนะครับ ร่มรื่นครับ ห่างจากหมู่บ้านก็ หลายกิโลอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปนะครับ นี่ฮะยอดเขา โอเคครับทุกคนระหว่างทางนะครับ เราก็มาเจอสมุนไพรอย่างหนึ่งครับ เราจะเอาไปด้วยนะครับ เราเอาไปต้มนะครับ ต้มกินก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปดองอะไรใส่อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Okay.
สมุนไพรนะครับ นี่นะครับ สมุนไพร คือท่านพจน์กำลัง เพื่อที่จะเอาออกมานะครับ เอาไปดองนะครับ นี่นะ เป็นหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ย ต้นมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่นะใบ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วครับ เนี่ยตอนนี้เราก็มาเจอทางตันนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ท่านพจน์กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อจะให้รถคันนี้มันไปได้นะครับ โอเคครับ
Okay.
เราก็จะเอารถลงฝั่งนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ ก็จะอ้อมมาเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไงครับ ลงได้หรือเปล่าครับ เนี่ย ผ่านครับผ่านครับ โอ เคนะครับทุกคนนะตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะไว้มอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินอีกประมาณ อีกระยะทางหนึ่งครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ ไปเนี่ยฝั่งนี้นะครับ โอเค เราจะลงไปตรง ทานน้ำนะครับ เราจะไปทำเมนูที่นั่น แล้วก็กินข้าวที่นั่นด้วยนะครับ แล้วก็ลงไปดูธรรมชาติด้วยว่า มันสวยงามไหมครับ ไปตามมาครับ
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลำธารที่เราจะ มานะครับ แต่ว่าเรายังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ข้างล่างนะครับ ต้องเดินไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็
Okay.
พักนะครับ กินน้ำชมบรรยากาศนะครับ นี่นะฮะลำธารสวยงามนะครับ นี่ฮะ น้ำที่กินได้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมถ่ายอินเสิร์ตให้ดูแล้วกัน ว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ ไปครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับที่เราจะนอนนะครับ แต่เราก็จะไปหาฟืนหาอะไรไว้ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ ในการนอนค้างที่นี่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันก็ 4 โมงกว่าแล้วนะครับ โอเคบ่าย 4แล้วนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกลับ ไปได้นะครับ ถ้ากลับไปก็มืดอะคงมืดนะครับ โอเค
Okay.
หลังจากนี้เราก็จะเตรียมของที่จะนอนนะครับไปครับ ตอนนี้เราก็กำลังเอาไม้ไผ่นะครับ เพื่อที่จะใช้ ทำเป็นที่นอนนะครับ เนี่ย นี่นะครับทุกคนก่อนมันจะมืดนะครับ ก็เนี่ยผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับนี่นะบรรยากาศรอบๆตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่นะ
Okay.
ก็ เป็นที่ที่หนึ่งนะครับ ที่ว่า สวยงามที่สุดนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพักแรมอยู่ที่นี่นะเนี่ยกำลังเตรียมพื้นที่ที่จะนอนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมนี่นะฮะเอา <laughs> ไม้ไผ่มาปลูกเป็นอย่างนี้ใช้เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ทุกคนเราต้อง
Okay.
เร่งทำให้ก่อนจะมืดนะครับ ไหนจะมาทำอาหารอีกนะครับกินข้าวอีกนะครับโอเค ก็จะทำเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอชมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะก่อไฟนะครับ ก็ ท่านพจน์กำลัง หาเชื้อเพลิงอยู่นะครับทำเชื้อเพลิงออกมานะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูตอนก่อไฟกันเลยครับ ตอนนี้ท่านพจน์กำลังก่อไฟอยู่นะครับ มาลุ้นกันว่าจะติดไหมนะ
Okay.
ระดับนี้มันต้องติดอยู่แล้วนะผมว่า โอเคครับ ตอนนี้ไฟก็ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป เอากระบอกไม้ไผ่นะครับ ก็ นี่นะฮะไม้ไผ่ ด้ามใหญ่ๆนะเอามาต้มน้ำนะครับ เพื่อที่จะมาเอา ทำเมนูนะครับทำเมนู มาม่าเช่นเคยนะครับ <laughs> ต้มมาม่านะครับ วันนี้ก็คง ไปหาอะไรไม่ทันแล้วนะครับ ก็ต้อง
Okay.
ใช้ กับข้าวที่ตัวเองเตรียมมาก่อนครับ ตอนนี้ท่านพจน์ก็กำลังเอาไอ้ ไม้ไผ่นะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นหม้อนะครับ โอเค อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ มันติดข้างบนนะครับ นะครับตอนนี้ท่านพจน์กำลังทำ กาน้ำร้อนนะครับ
Wow.
เอาตัวรอดในป่านะครับ ก็กาน้ำร้อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับกำลังทำอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนทำเสร็จเลยแล้วกัน หน้าตาของกาน้ำร้อนก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับ กาน้ำร้อนในป่านะครับโอเค เดี๋ยวมาดูชามอีกทีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะทำเป็นชามนะครับ นี่นะฮะ
เพื่อจะใส่อาหาร
เพื่อใส่ อาหารของเรานะครับ
ประมาณนี้แหละ
ชามของเราก็จะประมาณนี้แหละครับคู่กับกาต้มน้ำร้อนของเรานะครับโอเคหน้าตาก็ออกประมาณนี้ ไปเดี๋ยวไปต้มน้ำร้อนกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอากาน้ำร้อนมาใส่น้ำก็จะใช้น้ำเป็นน้ำธรรมชาตินะครับจากบนเขานะครับ นี่นะฮะ
Okay.
ก็จะใช้เป็นน้ำบ่อนี่นะครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับก็จะเอามาต้มน้ำก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับวางบนถ่านไฟนะครับ นี่ก็ใส่น้ำไปพอประมาณนะครับ โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก่อนเราจะกินนะครับเรามาอยู่ในป่าในพื้นที่ ในป่าลึกนะครับ ก่อนจะกินข้าวหรือว่าทำอะไรนะครับก็นี่นะฮะให้เจ้าที่เจ้าทาง
กิน
ได้รับรู้ว่าเรามาอยู่ณจุดนี้เรามานอนจุดนี้ให้แกปกปักรักษาอะไรให้เรานะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับกับบรรยากาศที่เราอยู่ในป่านะครับ มา ท่านพจน์ชิมกันเลยครับท่านพจน์ ผู้นำนะครับ โอเคตาผมชิมแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน รสชาติ มันก็เหมือนมาม่าทั่วไปนะครับแต่ว่าการที่มากินในป่าแบบนี้ รสชาติก็จะแบบอีกเรื่องหนึ่งครับมันไม่เหมือนที่เราต้มกินภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
Okay.
โอเคเดี๋ยวผมก็จะกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูที่พักกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พักของเรานะ
Wow.
เดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับตอนแบบมันมืดจริงๆนะครับเราก็จะก่อไฟตรงกลางนะครับทุกคนแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็จะนอนประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะนอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะก่อไฟไว้ตรงกลางนะครับเพราะว่ากลางคืน มันเป็น ทานน้ำแบบนี้มันก็จะเย็นหน่อยนะครับทุกคนมันอุณหภูมิมันก็จะเย็นกว่าที่บ้านของเรานะครับโอเค ตอนนี้มันก็หน้าหนาวอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะก่อไฟกันยังไงนะครับ ไปครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนจากก่อไฟตรงกลางนะครับมาเป็นก่อไฟตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงกลางมันมีหลังคานะครับ ผมกลัวหลังคาแบบมันแห้งนะครับทุกคน
Okay.
ผมก็เปลี่ยนเป็นมาก่อฝั่งนี้เอานะครับ โอเค คืนนี้เราก็
ใกล้จะมืดแล้ว
อาจจะ ออกหากินนะครับ ออกหาอาหารกินนะครับคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องเตรียมไปแกงพรุ่งนี้เช้านะครับ
Okay.
เดี๋ยวตอนดึกๆนะครับตอนดึกๆก็จะ ไปหาปูหาปลาอะไรแบบนี้หามาไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ถ้าได้อะไรมาตอนดึกๆนี้ก็พรุ่งนี้เช้าก็จะ ถ่าย ให้ดูอีกทีว่าจะ ได้อะไรบ้างนะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาแบตสำรองหรือว่าอะไรมาเลยนะครับเพราะว่ากลัวแบตหมดเหมือนกันครับก็จะปิดเครื่องไว้แล้วก็
Okay.
ไปหาอะไรมาก็จะกลับมานอนที่เดิมเนี่ยครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มืดลงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เสบียงอาหารนะครับเราเตรียมมาก็ ไม่เพียงพอสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็ น่าจะต้องหาเอาคืนนี้แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้จะทำอะไรเมนูอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นมาแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับ โอเค
ไปหาปูหาปลา
บ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเคทุกคนสวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็ตื่นกันเช้าเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5:30 นะครับ
Wow.
โอเคเมื่อคืนเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตอนสว่างสายๆมานี่เราจะทำอะไรกินนะครับเพราะว่า เราไม่มีเมนูอะไรเลยครับเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันว่าผมจะทำอะไรกินนะครับ โอเคบรรยากาศรอบๆก็ เต็มไปด้วยความมืดอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นะฮะก่อไฟกัน คนหนึ่งก็กำลังนอนอยู่นะครับ นี่นะก่อไฟเป็นสองด้านนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ เนี่ยบรรยากาศรอบๆก็มืดพอสมควรนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะทำอะไรกินนะเพราะว่าเมนู อะไรเราก็ยังไม่มีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตอนสายๆตอนสว่างนะครับ เราจะทำอะไรกินโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ไปครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็สว่างขึ้นมาแล้วนะก็โอเคตอนนี้ผมกำลัง หุงข้าวนะครับหุงข้าวในป่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาเป็นหุงข้าวในป่านะครับนี่นะใช้กระบอกไม้ไผ่แล้วก็เจาะรูตรงกลางเอานะครับใส่ข้าวสารเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราก็ ต้มน้ำ รออยู่ตรงนี้นะครับเมนูแล้วก็คิดออกแล้วนะครับทุกคนเมนูก็เดี๋ยวก็จะ ไปเอาวัตถุดิบมานะครับเพื่อเอามาใส่ในกระบอกไม้ไผ่นี้ก็ทำเป็นเมนู อาหารของเรานะครับโอเค
Okay.
ไปตามผมมาเลย นี่นะครับตอนนี้เราก็ตาม ท่านพจน์ไปนะครับว่า ท่านพจน์จะพาไปเอาวัตถุดิบ นะครับ ว่ามันเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับนี่นะฮะ เราจะใช้อะไรเป็นวัตถุดิบครับท่าน
ฮะ แกงหยวก
อ๋อ นี่นะครับท่านพจน์บอก เราจะแกงหยวกนะครับ เราจะใช้หยวกนะครับเป็นอาหารของเราวันนี้นะครับนี่นะฮะหยวกกล้วยป่านะครับ ท่านพจน์กำลัง เอาอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้มันมาแล้วนะครับนี่นะฮะเราจะใช้หยวกเป็น อาหารของเรานะครับนี่ท่านพจน์ ไปเลยครับท่านพจน์ โอเคครับตอนนี้แล้วท่านพจน์ของเราก็กำลังสับเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ หลังจากที่เราตั้งน้ำไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากที่หั่นมาตัวนี้หั่นมาเสร็จนะครับโอเคเดี๋ยว เราก็จะใส่ลงไปในตรงนี้นะครับ เนี่ย ท่านพจน์ของเรากำลังหยิบใส่ลงนะครับ เนี่ย โอเคทุกคนข้าวของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะก็หน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเทลงตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนกับข้าวแล้วก็นี่นะฮะแกงหยวกเมื่อกี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับข้าวไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปชมอินเสิร์ตกันเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะกินข้าว ก่อนนะครับโอเค ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากกินข้าวอะไรเสร็จก็เดี๋ยวก็เก็บของทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะกลับขึ้นเดินขึ้นไปบนเขาอีกประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ เดินขึ้นไปหามอเตอร์ไซค์นะครับ
Wow.
ที่เรามาเมื่อวานนะครับ เราจอดไว้ตรงนั้นนะครับ ก็ระยะทางจากบ้านแล้วก็มาถึงนี่ก็ใช้เวลาร่วม4
Okay.
ชั่วโมงนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ถ้ากลับไปก็คงใช้เวลาเหมือนเดิมนะครับ 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องหนุ่มลำปาง Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ บ๊ายบายครับ